ก็ คลิปนี้ก็มาดู เอาเครื่องขึ้นแล้วนะครับ จากที่รื้อไปแล้วก็ ไปประกอบ เสร็จ มันก็ได้เลิก เอาขึ้นคืนครับ ตอนเอาขึ้นนี้ก็ต้องใช้เครนช่วยนะครับเพราะมันหนักมาก แต่ตอน ถอด ตอนรื้อก็ แยกเป็นชิ้นส่วนเอามันจะง่าย
งัดข้างไหม
ตัวนี้หลักๆก็ ข้อเหวี่ยงครับ ก็ชาร์ปละลาย เปลี่ยนข้อเหวี่ยงเปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนลูก เป็นบางบางลูก ตรงนั้นก็ ยังใช้ได้
สิบเก้าวินาทีนะ
ก็ ต้องใช้เวลานิดนึงครับ เราจะได้ลอง วันนี้ไม่น่าจะทันครับมันก็ วันนี้ก็ค่ำแล้ว บ่ายสามกว่าแล้ว ก็ อาจจะเป็นค่ำๆถึงได้ลองหรือว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองยังไงเรามาฟังเสียงอีกรอบหนึ่ง ว่าอาการมันจะดีขึ้นไหม ไปดูงานต่อไปของเราดีกว่า อันนี้ก็งานช่างเบิ่มครับ ก็งานใหม่ครับ ต่อดัมกระบะ มาสด้าแคปนะครับกระบะเดิม ตัวนี้จะเป็นกระบะเดิมครับไม่ได้สร้างกระบะใหม่ การต่อการขึ้นก็จะ มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่นิดหนึ่ง เพราะว่ากระบะเดิมมันต่ำนะครับเรากำหนด ไอ้นั่นไม่ได้ กำหนดความสูงความ ต่ำของกระบะไม่ได้นะครับ ทุกอย่างตำแหน่งเดิมหมดกระบะตำแหน่งเดิม แค่เปลี่ยนเป็นดัมได้ครับ งานใหม่ครับ นี่กำลังจะหาตำแหน่งกระบอก นะครับ นะครับ บางส่วนอย่างนี้ต้องได้ตัดนะครับถ้างั้นไม่ได้ ตำแหน่งองศากระบอก อันนี้จะเป็นดัม ตันครึ่งครับ หนึ่งจุดห้า ตัน ดัมไฟฟ้า กดขึ้นกดลงครับ ชุดนี้พร้อมชุดมอเตอร์ก็ สองหมื่นสองพัน นะครับ ไม่ถือว่าแพงครบชุด ซื้อมาก็ติดตั้งแล้วก็เดินไฟนิดหน่อยก็เป็นอันใช้ได้ครับ ก็อาจจะเป็นงานที่ท้าทายนะครับ เพราะ นานๆจะได้ทำทีก็ ค่อนข้างหลงๆลืมๆบ้าง บางส่วนก็ได้ตัด ทิ้งนะครับ ถังน้ำมันก็เอาออกก่อน ต่ำมากก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะไกลเพลาเกินไป เรื่อยๆครับ ทำคนเดียวเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ก็ น่าจะได้รอของรอไม้อีก บางส่วนครับ พอดีแกก็ ไม่เห็นมา เร่งเหมือนกันแหละ ตัวนี้ก็ตัดเหล็กให้นะ ไว้เกาะโซ่ เกาะตะขอ โอ้ มีแต่งานกลางแดดนะครับ งานผมดู แต่ละงานร่ม ร่มมีน้อย อันนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้ว รอเจียทาสี เจาะไม้ใส่ครับ แผงหน้านี่ก็จะเป็นเหล็กเก่าซะส่วนมากครับ เหล็กเก่าที่เหลือจะพื้นเก่ามัน แต่ไม่ได้เน้นครับ เอาผสมกับมันเก่าไป ไม่ได้ทำสูงนะครับทำแค่นี้ พอได้วางของกันของแค่นั้นครับ หลักๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยทำช่างเบิ้มทำก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ